สวัสดีครับทุกคน วันนี้ KRUTONGTANG ก็จะพาทุกท่านมาพบกับที่พักสุดชิลวิวหลักล้านภูสักธารรีสอร์ทนครนายกนั่นเองครับ เข้ามาทางด้านในนะครับ ท่านก็จะพบกับลานจอดรถอันกว้างขวาง จุได้กว่าร้อยคันกันเลยทีเดียวครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราเข้าไปเช็คอินกันเลยดีกว่าครับ เมื่อท่านมาถึงจุดเช็คอินนะครับ ท่านก็จะพบกับห้องรับรองอันโอโถง ใหญ่กว้างอลังการกันเลยทีเดียวครับ และท่านก็จะพบกับเคาน์เตอร์เช็คอิน และห้องรับรองที่เรียกได้ว่าบรรยากาศเนี่ยใกล้ชิดธรรมชาติมากมายกันเลยทีเดียวครับ เรามาขึ้นรถกอล์ฟนะครับที่จะนำพาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ที่พักนั่นเองครับ สองข้างทางนะครับที่เรากำลังเดินทางเข้าสู่ที่พัก ท่านก็จะพบกับบรรยากาศที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับที่ทางรีสอร์ทได้จัดประดับตกแต่งไว้นะครับ และก็ยังมีไม้ยืนต้นนะครับที่สูงเสียดฟ้ากันเลยทีเดียวครับ นี่ก็คือบรรยากาศอันร่มรื่นนะครับที่ท่านนะครับมาพักที่นี่บอกได้เลยว่า ท่านก็จะได้รับความสดชื่นนะครับกลับไป และนี่ก็คือโซนสระว่ายน้ำนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับการพักผ่อนบรรยากาศนะครับ อันเป็นส่วนตัวของริมสระว่ายน้ำนั่นเองครับ ทางรีสอร์ทนะครับก็ได้จัดไว้อย่างสวยงามมากๆเลยทีเดียวครับ สำหรับที่พักของเรานะครับก็จะมีสองโซนครับ โซนแรกนะครับนั่นก็คือโซนอาคารเรือนไทยริมสวนนะครับ ซึ่งจัดบรรยากาศนะครับแบบเรือนไทยนะครับ รวมทั้งมีการจัดสวนนะครับให้มีบรรยากาศนะครับอันร่มรื่นนะครับ เหมาะแก่การพักผ่อนสงบและเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับ โซนที่สองนะครับนั่นก็คือโซนตึกคอนโดริมน้ำครับ ซึ่งโซนนี้ก็จะมีห้องพักหลายร้อยห้องกันเลยทีเดียวครับ เราก็ได้เลือกโซนนี้ครับในการพักมาดูบรรยากาศในห้องกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับห้องของเรานะครับ กว้างขวางนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ และเฟอร์นิเจอร์นะครับ มากมายครบครันกันเลยทีเดียวครับ ในห้องน้ำของเราครับ ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ รวมทั้งอุปกรณ์เนี่ยตกแต่งกันได้น่าอยู่มากๆเลยนะครับ นี่ครับการตกแต่งภายในห้องก็ยังไม่ทิ้งคอนเซปต์นะครับของรีสอร์ทนั่นก็คือชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับ ท่านมาพักที่นี่บอกได้เลยว่าห้องพักของเรานะครับ สุดชิลและบรรยากาศสดชื่นมากๆเลยนะครับ มองไปด้านนอกนี่คือจุดไฮไลท์ของภูสักธารรีสอร์ทนะครับ ที่ทุกท่านนะครับเมื่อตื่นเช้ามาท่านก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้ครับ แค่มองในภาพในคลิปวิดีโอของเรานะครับ ก็สดชื่นมากๆแล้วนะครับ เราไปรับประทานอาหารเช้ากันก่อนนะครับ โซนอาหารของเรานะครับ มีอาหารให้เลือกมากมายหลายอย่างกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารท้องถิ่นนะครับ หรือจะเป็นอาหารเบรคฟาสต์อาหารเช้านะครับ ก็มีให้ท่านได้เลือกทานอย่างจุใจกันเลยทีเดียวสำหรับท่านที่รักสุขภาพ เราก็จะมีสลัดบาร์นะครับหลายอย่างเลยให้ท่านได้เลือกรับประทานกันนะครับ เรียกได้ว่ามาที่นี่อิ่มแบบจุใจกันอย่างแน่นอนเลยนะครับ โซนข้าวต้มร้อนๆ พร้อมอาหารเครื่องเคียงก็มีนะครับ โซนซีเรียลอาหารเช้านะครับ รวมทั้งขนมปังปิ้งกรอบๆนะครับ ท่านก็สามารถมาบริการตนเองได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ โซนเครื่องดื่มนะครับ ชากาแฟนะครับ น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกนะครับ หรือผลไม้ตามฤดูกาลของหวานนะครับ ท่านก็สามารถเลือกทานได้อย่างจุใจก่อนที่ท่านจะไปทำกิจกรรมนะครับ ในรีสอร์ทของเรานะครับ เครื่องดื่มของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบ refill เติมได้ไม่อั้นนะครับ เรามาพบกับบรรยากาศนะครับ น้ำใสบรรยากาศตอนเช้าจะมีปลาแหวกว่ายมาต้อนรับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมล่องแก่งนะครับ ที่ให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกนะครับกับทางรีสอร์ทนะครับ ดูสิครับท่านผู้ชมครับ น้ำนะครับใสไหลเย็นนะครับ เหมาะแก่การมาพักผ่อนมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าท่านได้มาพักที่นี่แล้วนะครับ ท่านก็จะอยากกลับมาพักที่นี่อีกแน่นอนครับ ภูสักธารรีสอร์ทนครนายกครับ